คนไข้วันนี้เป็นอะไรมาคะ
มีไข้ไอเจ็บคอครับ
ไข้ไอเจ็บคอ มีไข้อย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ไข้มีน้ำมูกมีเจ็บคอมีไอครับ
เดี๋ยวปิดจมูกก่อนเนาะ ขออนุญาตวัดไข้นะคะ โอ้วันนี้มีไข้สูงเลยนะคะ เป็นมากี่วันแล้วคะ
เป็นมาได้4 วันแล้วครับ
อ๋อ4 วัน คนไข้ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อธีรศักดิ์ศาสตร์ยิ่งครับ
อายุค่ะ
30 ปีครับผม
ไข้ไอหอบเหนื่อยเนาะ
ครับ
ก่อนหน้านี้ ได้เดินทางไปไหนไหมคะ
มีไปประเทศจีนครับ
กลับมาวันไหนคะ
กลับมาช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับ
อ๋อ กลับประเทศจีน ช่วงนี้ประเทศจีนมีไวรัสระบาดนะคะเนาะ ถือว่าเข้าข่ายเสี่ยงต่อที่จะเป็นไวรัสโคโรนาไวรัส ฮัลโหลค่ะ โทรจากรพสตไผ่ค่ะ ขออนุญาตส่งเคสค่ะ เคสสงสัยไวรัสโคโรนาไวรัสนะคะ
มีเคส consult โคโรนาค่ะ
ขอทราบข้อมูลคนไข้ค่ะ
เนาะ อายุ 30 ปี อาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ อาการสำคัญนะคะ ไข้ไอหอบเหนื่อย เป็นมา 4 วัน มีประวัติเดินทางจากประเทศจีนเมื่อรถมอเตอร์ไซค์ไปค่ะ แล้วเสื้อสีเหลืองค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ใบส่งตัวนะคะ ไปที่แผนกฉุกเฉินเลยนะคะ
โรงพยาบาลรัตนะใช่ไหมครับ
โรงพยาบาลรัตนะค่ะ
เดี๋ยวครับ
ค่ะ
คุณหมอคะ มีเคสจากรพสตไผ่สงสัย corona virus infection ค่ะ
โอเคครับ ส่งมาได้เลยครับ
ค่ะ พี่คนนี้จะมีเคส refer มาจากรพสตไผ่นะคะ สงสัยเป็น corona virus infection นะคะ ค่ะ คนไข้ชื่อนาย เบอร์โทรนะคะพี่ 0811869534 ค่ะ ค่ะ คนไข้จะใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ พี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาเองนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ พี่เยาจากห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลรัตนบุรีนะคะพอดีจะมีเคสส่งตัวมาจากรพสตไผ่อะค่ะ สงสัย corona virus infection นะคะ เบอร์โทร 0811869534 ค่ะ คนไข้ใส่เสื้อสีเหลืองนะคะ จะขี่มอเตอร์ไซค์มาเองค่ะ
ค่ะเดี๋ยวพี่ประสานคนไข้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่รพสตไผ่ใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวอีก5 นาทีนะคะ จะมีพยาบาลไปยืนรอคุณที่ ตึกใหม่ พยาบาลจะยืนรอรับคุณอยู่ที่จุดนัดพบบริเวณศูนย์เปลนะคะ คุณพีจะฝากไหมคะ ค่ะรพสตไผ่
เดี๋ยวต้องให้คนไข้มานั่งก่อน
เชิญคุณหมอมาตรวจนะคะ
สวัสดีครับ ครับ คนไข้ชื่ออะไรนะครับ
ธีรศักดิ์ศาสตร์ยิ่งครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
30ครับ
ตอนนี้อาศัยอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
38/2ครับหมู่1ตำบลไผ่ครับ
วัฒนานอกโอเคครับตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรครับ
ก็ธุรกิจส่วนตัว
โอเคครับ เริ่มมีอาการไข้ไอน้ำมูกตั้งแต่ตอนไหนครับ
4 วัน
4 วันที่แล้วเนาะโอเคครับ โอเค ตอนแรกได้เข้าไปรักษาที่ไหนก่อนไหมครับ
ไปที่รพสตไผ่
โอเค ตอนแรกมีอาการยังไงนะครับ
ไข้ไอเหนื่อยครับ
เจ็บคอไหมครับ
เจ็บครับ
มีน้ำมูกไหมครับ
มีครับ
โอเค เคยเอ็กซเรย์ปอดบ้างไหมครับ
ยัง
โอเคครับ ได้ไป ต่างประเทศมาบ้างไหมครับ
ก็ มีบ้างครับ
โอเคไปประเทศอะไรครับ
ไปประเทศจีนครับ
โอเคไปวันที่เท่าไหร่ครับ
ช่วง
ประมาณกี่วันที่แล้วครับ
หนึ่งสัปดาห์ก่อน
1 สัปดาห์ก่อนเนาะแล้วก็กลับมาแล้วก็เริ่มมีไข้เนาะโอเคครับ
ใช่ครับ
เนื่องจากช่วงนี้มีเป็นช่วงโคโรนาไวรัสระบาดเนาะสำหรับคนที่มีอาการไข้แล้วก็กลับมาจากประเทศจีนจำเป็นต้องเข้าซักประวัติตรงจุดคัดกรองเพื่อแยกโรคเนาะโอเคครับเดี๋ยวช่วยให้ข้อมูลนิดหน่อยนะครับ เคสนี้เข้าเกณฑ์ PUI นะครับรบกวนแจ้งทีมแซดมาประเมินคนไข้ ตามมาสอบสวนโรคนะครับแล้วก็หมอวางแผนจะแอดมิดคนไข้ที่ห้อง negative นะครับรบกวนประสาน ER ติดต่อด้วยครับ
สวัสดีค่ะยานยนต์ไหมคะค่ะขอรถ refer ค่ะคนไข้สงสัยโคโรนาค่ะ ค่ะพี่ยานะคะค่ะ
เดี๋ยวคุณขึ้นนอนข้างบนเลยนะคะ ค่ะมาอยู่ด้านนี้นะคะ ขึ้นนะคะ ไปชั้นข้างล่าง เดี๋ยวเราจะต้องพาคุณให้นอนอยู่ที่ห้องนี้ เดี๋ยวคุณหมอจะมาตรวจร่างกายที่นี่นะคะมีพยาบาลดูแลนะคะ